สวัสดีครับ วันนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ นี่ก็มากินอาหาร ลดน้ำหนัก คือผลไม้ นี่ครับอะโวคาโด สรรพคุณครับก็ช่วยลดไขมันนะครับ ลดโปรตีน แล้วก็ความเสี่ยงของพวกโรคหัวใจครับ ผมก็เพิ่งกินครั้งแรกครับ มันจะไม่หวาน จืดมาก แม่บ้านซื้อมาให้ ไม่หวานไม่อะไรครับ รสชาติบอกไม่ถูกเนี่ย มันจะออกแบบคล้ายๆเนย แต่กินแล้วทำให้อิ่ม สำหรับใครที่ต้องการควบคุมอาหารก็แนะนำครับ กินได้ ผมก็ไม่ได้ปลูกเองครับซื้อมาจากตลาดเหมือนกัน ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาหรอก เป็นลูกค้าประจำ <laughs> ซื้อจนจำหน้ากันได้ ไม่มีก็ติดไว้ก่อนได้ ถ้ามีค่อยเอาไปให้เขาก็ได้ บางทีไปซื้อของที่ร้านแกก็ฝากไว้ก่อนว่าเอาไปให้ที่รถมอเตอร์ไซค์ก็บางทีกลับมาของก็หาย จะหมดแล้ว รสชาติมัน จะคล้ายๆฟักทองปะ ไม่มีน้ำตาล จะออกมันๆหน่อย สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ต้องมากก็ได้ออกกำลังกายออกวันละ10 นาที 20 นาทีจะออกให้สม่ำเสมอ ผมออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งก็มี 6 วัน ผมจะพักวันหนึ่งคือวันอาทิตย์จะพัก เพราะวันอาทิตย์มีเรียน ช่วงนี้ก็มีโควิดระบาดอยู่ก็ออกกำลังกายอยู่ที่ห้องไปก่อน มีดัมเบลคู่หนึ่งก็ออกกำลังกายได้แล้ว หมดแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ